อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับพี่น้องในนามศูนย์เรียนรู้อิสลามของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับซึ่งตอนนี้นะครับเราได้มีการเปิดศูนย์ศึกษาเรียนรู้อิสลามขั้นพื้นฐานนะครับสำหรับ มุสลิมใหม่นะครับหรือว่าผู้ที่มีความสนใจที่อยากจะศึกษาอิสลามนะครับแน่นอนว่าทางเรานะครับซึ่งได้มีการเปิดศูนย์เรียนรู้อิสลามนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการที่จะศึกษาอิสลาม นะครับแล้วก็หรือผู้ที่มีความสนใจนะครับอยากจะเรียนรู้เกี่ยวอิสลามขั้นพื้นฐานในเรื่องของการละหมาดนะครับการรู้จักพระเจ้าและความศรัทธาต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นขั้นพื้นฐานที่เรา ได้มีการเปิดสอนมาแล้วนะครับเกือบสองปีแล้วนะครับซึ่ง ศูนย์แรกเนี่ยนะครับที่เราเปิดสอนกันอยู่นะครับก็คืออยู่ที่โรงเรียนมินฮัจอิสลามนะครับโรงเรียนมินฮัจอิสลามนั้นเป็นโรงเรียนที่เปิดสอนระบบนะครับฟัรดูอีนสำหรับน้องๆนะครับตั้งแต่อนุบาลห้าขวบขึ้นไปนะครับจนถึงมสามนะครับก็เป็นการเรียนกุรอานและก็เรียนจริยธรรมอิสลามนะครับแล้วก็ ภายในโรงเรียนเนี่ยก็จะมีการเปิดศูนย์เรียนรู้อิสลามสำหรับมุสลิมใหม่นะครับทุกๆวันเสาร์นะครับ ทุกวันเสาร์เนี่ยนะครับตั้งแต่ เก้าโมงนะครับ เก้านาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นะครับไปจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับทุกวันเสาร์นะครับเราก็สามารถที่จะ เข้ามาเรียนรู้ท่านพี่น้องท่านใดที่มีความสนใจนะครับที่จะเข้ามาเรียนรู้และศึกษาเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับอิสลามหรือคนที่ยังไม่เข้ารับอิสลามก็สามารถที่จะเข้ามาติดต่อสอบถามได้เลยนะครับหรือพี่น้องที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับที่อยากจะมาเรียนนะครับแน่นอนว่ามี Google นะครับเข้าไป search ดูนะครับก็พิมพ์ว่าศูนย์เรียนรู้อิสลามจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับอันนี้เป็นที่ที่หนึ่งนะครับศูนย์ที่หนึ่ง ส่วนอีกที่หนึ่งนะครับที่เราเปิดนะครับหลังจากศูนย์ตรงนี้แล้วนะครับก็มีพี่น้องมาเรียนก็ประมาณเกือบสิบกว่าคนนะครับมีทั้งคนที่เป็นมุสลิมเดิมนะครับคนที่เป็นมุสลิมใหม่หรือคนที่ยังไม่เข้านะครับก็เข้ามาเรียนรู้นะครับบางคนก็เข้ารับอิสลามกับศูนย์นะครับบางคนก็เข้ามาแล้วแล้วก็มาศึกษาเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็เป็นที่ที่หนึ่งส่วนศูนย์ที่สองนะครับเราเปิดที่ มัสยิดนะครับมาดีนะตุสซอลิฮัตนะครับหรือรู้จักกันในนามว่าอะห์มะดียะห์นะครับ อยู่ไม่ไกลมากนะครับจากศูนย์ที่หนึ่งนะครับก็ประมาณสักสามกิโลนะครับก็เป็นอีกศูนย์หนึ่งที่เราเปิดนะครับในนามขององค์กรของมัสยิดนะครับแล้วเราก็ได้ทำการเรียนการสอนนะครับทุกวันอาทิตย์นะครับมีทั้งผู้ใหญ่ที่เป็นมุสลิมเดิมก็เรียนอยู่แล้วประมาณร้อยกว่าคนนะครับแล้วก็ มีมุสลิมมาอีกประมาณเกือบเกือบยี่สิบกว่าคนนะครับตอนนี้เราก็ได้เปิดเรียนส่วนเรียนรู้นะครับแล้วก็ทุกวันอาทิตย์นะครับตั้งแต่ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง เที่ยงตรงนะครับพี่น้องก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับได้เลยนะครับทั้งสองที่นะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์